นายหน้า TikTok ปฏิสัมพันธ์ปลอม ช่องพัง ขายของไม่ได้ สวัสดีครับ นายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ วันนี้ก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องของนายหน้า TikTok ทุกคนเนี่ยนะครับที่เป็นมือใหม่และมือเก่าเนี่ยตอนนี้กำลังหลงทางเรื่องของคำว่าปฏิสัมพันธ์ นะครับ การทำนายหน้ากับนักไลฟ์นะครับมีวิธีการเล่นมันต่างกันนะครับ นักไลฟ์เนี่ยหน้าที่ของเขาต้องการเน้นให้คนเนี่ยเข้ามามีปฏิสัมพันธ์ในช่องของเขาเยอะๆ ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นการเคาะจอเคาะใจ นะครับ การคอมเมนต์ การโยนเหรียญ การห้อยหัว การเป็นประธาน การโยนของขวัญต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้ผู้จัดเขา ถ้าเป็นนักไลฟ์เนี่ยเขาจะ ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปทำซึ่งเป็นปฏิสัมพันธ์ที่สำหรับนักไลฟ์เนี่ยจำเป็นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็น ผู้เล่นที่เป็นนักขายปฏิสัมพันธ์แบบนั้นเขาเรียกปฏิสัมพันธ์ปลอม เพราะอะไรครับ เพราะมันไม่ได้เกิดประโยชน์กับเรา ปฏิสัมพันธ์ปลอมเนี่ย เวลาเราไปนั่งเคาะจอเคาะใจนะครับ ไปคอมเมนต์ไปแชร์ไปโยนกล่องไป combo เหรียญหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วผู้จัดบอกว่าเราเนี่ยนะครับจะได้ ผมลองแนะนำเพื่อนๆอย่างนี้ เพื่อนๆลองทำดูสักวัน สอง วัน สาม วัน สี่ วัน มันเห็นผลไวครับ บางทีเนี่ยวัน สอง วันเห็นผลแล้ว ถ้ามันได้ผล ถ้าไม่ได้ผลเลิกทำซะ เพราะนั่นแหละครับ มันคือสิ่งที่ปลอม นะครับ ใครลองทำแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ เรื่องปฏิสัมพันธ์ปลอม อันนี้ผมทำมาเป็นปีแล้วผมไม่เคยเห็นว่ามันจะได้นะครับ ประเด็นต่อมาคือปฏิสัมพันธ์ปลอมอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนมักจะพูดถึงก็คือ เรื่องของการไปกด กดใจไปคอมเมนต์ไปดูคลิปให้จบนะครับ แล้วก็คอยกดใจไปคอมเมนต์ไปแชร์ไป repost ไปกด save สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับก็เป็นปฏิสัมพันธ์ปลอมเหมือนกัน นะครับ วัตถุประสงค์หลักของ TikTok เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการมีปฏิสัมพันธ์เขาต้องการให้เราเนี่ยสร้างปฏิสัมพันธ์แรกที่ช่องเราก่อน นะครับ ให้คนเนี่ยมากดใจมาคอมเมนต์มาแชร์มา repost มากด save มากด แชร์ให้เราใช่ไหมครับ ในคลิปเราก่อนคอมเมนต์คลิปเราก่อนทำทุกอย่างในช่องเราก่อนนั่นแปลว่าเราจะต้องทำให้คนเนี่ยดูคลิปเราก่อน แต่ณปัจจุบันตอนนี้ กลับกัน กลับกันนะครับ เราจะถูกโค้ชครูกูรูผู้จัดคนดังต่างๆเนี่ยนะครับ มาพูดเรื่องของการให้เราเนี่ยไปนั่งดูคลิปคนนั้นให้จบไปนั่งคุณคุณดูคลิปนั้นให้จบนะครับ กดใจกด save กดแชร์ต่างๆนะครับ บอกเลยว่า มันไม่จำเป็น เพราะถ้าวันนี้คุณมัวแต่ไปนั่งทำสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าปฏิสัมพันธ์ปลอมในไลฟ์สดปฏิสัมพันธ์ปลอมในคลิปวิดีโอเนี่ย คุณจะเอาเวลาที่ไหนมาพัฒนาคอนเทนต์ครับ อ่ะจริงๆ บางวันบางคนบอกต้องไปดูให้จบ สามสิบ บางคนคลิปหนึ่งนาที คุณดู สามสิบ คนก็ สามสิบ นาทีแทนที่จะเอา สามสิบ นาทีเนี้ยมาพัฒนาคอนเทนต์มาเรียนรู้วิธีการตัดต่อคลิป มาเรียนรู้การทำคลิปเห็นไหมครับ ก็ก็ไม่ทำแล้วก็ไปนั่งมีปฏิสัมพันธ์บางคนก็ไปนั่งดูไลฟ์สดเพราะว่าผู้จัดบอกว่าจะมีค่าการมองเห็น ไม่มีหรอกครับเพื่อนๆไม่ต้องไป หลงเชื่อ สิ่งที่คุณอยากทำแล้วช่องคุณมีค่าการมองเห็นคือคุณทำคลิปช่องคุณคุณไลฟ์สดช่องคุณตอนนี้เขามีกิจกรรมเยอะแยะมีการ์ดฟงการ์ดแฟร์เห็นไหมครับคุณขึ้นไลฟ์คุณใช้การ์ดแฟร์ได้ สบายแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องเข้าใจว่าตอนนี้ในระบบของ TikTok เนี่ยเขามีเรื่องพวกนี้ นะครับเราต้องทำความเข้าใจ อย่าไปไปหลงเชื่อผู้จัดนักไลฟ์ต่างๆพวกนี้เขาแค่ต้องการให้คุณไป อยู่ไปสร้าง engagement ในช่องเขานะครับ ไปสร้าง engagement ในช่องเขาไปสร้างปฏิสัมพันธ์ในช่องเขานะครับคุณอยากได้ปฏิสัมพันธ์คุณต้องมาทำช่องคุณอย่าไปบอกว่าจะมีไม่มีคนดูถ้าคุณไม่เริ่มคุณไม่เริ่มทำในช่องคุณแล้วเมื่อไหร่ช่องคุณจะมีคนดูจริงไม่จริงคุณจะไปหาคนอื่นมาดูในช่องคุณอ่ะ คนอื่นเขาก็ดูในช่องผู้จัดดังๆอยู่แล้วครับเขาไม่มาดูช่องคุณหรอกเพราะว่าช่องคุณยังไม่มีตัวตนเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเริ่มสร้างคลิปเริ่มทำ ช่องคุณให้มีตัวตนจริงไม่จริงเพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับอย่ามัวแต่ไปหลงปฏิสัมพันธ์ปลอมสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำคือเราเป็นนายหน้าครับหน้าที่ของเราคือการทำคลิปการไลฟ์สด โปรโมททำคลิปไลฟ์สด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 โปรโมททำอยู่แค่นี้ครับ นี่คือสิ่งที่ต้องทำไปดูอย่างพวกไลฟ์ทิปแล้วกันเนี่ยยกตัวอย่างให้ดูตัวอย่างตัวตัวอย่างของไลฟ์ทิปไม่ใช่ว่าดีแต่ที่ดีคือวิธีการทำของเขาวิธีการลงมือทำเขามันดีครับเพื่อนๆดูอะไรที่มันมีดีแล้ว คุณจะเก่ง ผมมีไลฟ์สดทุกวันนะครับตอน สิบโมงครึ่งอ่าเพื่อนๆก็แวะเข้ามาได้หรือบางทีก็อาจจะขึ้นก่อนหรืออาจจะขึ้นช้า เจอกันนะครับใครยังทำไม่หน้า TikTok ไม่เป็นฝากครับ TikTok ซีรีส์ขายได้ทุกวันใครยังขายของไม่ได้นะครับไปแลกเพื่อนมาช่องพังไปดูซีรีส์แก้กรรมช่องพังนะครับแล้วก็อย่าลืมไปดู เทคนิคการโปรโมท ไปดูกัน